มาใหม่พี่น้องนะครับกราบสวัสดีรอบที่สองนะครับเนาะมาใหม่ครับมาใหม่นะครับสัญญาณมาหันเดี๋ยวผมรีเซ็ตสัญญาณแล้วครับ เออเบิ่งว่ามันสิเป็นกับสัญญาณเมื่อวานก็ไล่ดีๆอยู่เด้พี่น้องมันอยู่ขึ้นอยู่กับสัญญาณไหม อืมเจ้าแค้นสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ สัญญาณบ่ดีครับมาใหม่นะพี่น้องนะสวัสดีรอบสองเด้อพี่น้องครับคุณกองเงินสวัสดีครับเป็นหยังน้อครับคือหมุนติ้วๆสัญญาณมัน มันเปลี่ยนเกณฑ์เป็นกับคลื่นเลยครับเป็นกับคลื่นสัญญาณมีขีดเดียวถามบางมื้อสี่ขีดบางมื้อก็ไล่ได้ เออ นั่นแหละ เฮ็ดได้ อ่ะสิบเอ็ดท่านครับเข้ามาครับทักทายกันพี่น้องมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้สึกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเหมือนเดิมครับมาใหม่พี่น้อง เออมาหันสัญญาณที่หมุนตะลุยตะลุยตะลุยคือเก่าเออ มันจุดอับสัญญาณถามว่าจุดอับบ่มันก็บ่อับดอกครับ อืมมันเป็นนำโทรศัพท์หรือมันเป็นอิหยังจั่งซี้แต่โทรศัพท์ผู้อื่นเขาเจ้าคลื่นก็จั่งเต็มมากอกอยู่ สิบห้าท่านนะครับอ่ะเข้ามาพูดคุยกันพี่น้องนะครับฝากกดไลค์นำอีกสักรอบเนาะอืมนั่นแหละ หลายๆอย่างที่เรา ก็บ่มีประเด็นหยังมาเว้าดอกพี่น้องก็มาไล่คุยกับพี่กับน้องครับเออคุย เรื่องของเมื่อวานที่อีหล่าเดินทางนะครับโอ้เพิ่นไปตลาดเมื่อวานอะยะเนาะเออนั่นแหล้ว <coughs> ฉายาสมฉายาเพิ่นดีเนาะเอออุ๋งอิ๋งตลาดแตกไหมเออนั่นแหล้ว สวัสดีจ้าบ่ว่าของลำฉายาอุ๋งอิ๋งตลาดแตกเพิ่นไปย่างตลาดครับหลังจากเพิ่นไป อันนั้น ให้พี่ๆทหารมาแล้วเพิ่นก็นะครับมาย่างตลาดตลาดแตกอะยะนะครับเมื่อวานก็ได้คนรอถ่ายรูปนะครับยังเหมือนเดิมครับ ต้องขยับรถไปจุดเดิมที่มีสัญญาณว่าซั่น มันได้จอดแล้วไหมนะครับมันมอนี่ผมอยู่นี่แหละอยู่ บ้านนี่แหละแต่ว่า บางมื้อมื้อวานก็ไลฟ์ฮอดชั่วโมงหนึ่งพุ่นเด้ เออแต่ว่ามันต้อง reset นะครับ reset คลื่นใหม่บางหันผมบ่ได้ reset ก็ลองเบิ่งครับนี่ลองเบิ่งบางหันผม reset ไปแล้ว reset คลื่นใหม่นะครับเนาะเออ reset สัญญาณใหม่ครับกลับมาให้กำลังใจใหม่ เออ หมุน อาหารมันหมุนครับนั่นแหละครับมาใหม่อ่ะสวัสดีอีกรอบทุกผู้ทุกคนเนาะ นั่นแหละหลายๆอย่างพี่น้องนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับอืมเห็นภาพอิหยังก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับอีหลาน้อยแล้วพี่น้องมีความรู้สึกอย่างไรกับเด็กน้อยผู้นี้พี่พี่น้องพิมพ์เข้ามานะครับเออหลายๆคนเพิ่นก็เฮ็ดงานใส่สมุดทอกฟังเฮาก็มีนะครับเออหลายๆคนก็ อยู่บ้านอยู่นะครับเนาะเออเฮ็ดแล้วจากกับข้าวกับน้ำเอออยู่ทาง ต่างจังหวัดเนาะเออมานั่งฟังกันมานั่งพูดคุยกันยามมื้อเช้าคือเก่าอืม คุยเรื่องราวอิหยังหลายๆอย่างเกี่ยวกับอีหลานะครับฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามนะครับทางแอปฟ้านำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะเออหลายๆอย่างนะครับเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะอืม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างโอ้ยอันนี้ผ้าอิหยังวะ เอามาปูนี่ได้บ่ ผ้ารองเป็นผ้ารอง เสียงภาพชัดเจนเนาะครับเนาะเออนั่นแหละ เมื่อวาน เพิ่นออกกำลังกายเออกับแม่หน่อยโอ้หลายๆคลิปครับที่พี่น้องได้เห็นอยู่เนาะเมื่อวานเนาะเออคลิปออกกำลังกายเออถึงอีหลาถึงแม่หน่อยคลิปแล่นหยังคือช่วงนี้คือหนึ่งก็คือหนึ่งดีแล้วครับที่ที่น้องออกกำลังกายครับการคือการขยายปอดคุณสุภัสสวัสดีครับไอ้สวัสดีจ้าวันนี้รอคลิปพ่อการชัยกำลังเดินไปอ๋อมื้อนี้พ่อการชัยไปหาบ้านอีหลาก็สิเบิดมื้อแล้ว เออพ่อการชัยไปบ้านอีหลาก็มื้อนี้เบิดมื้อแล้วคลิปมื้อนี้เออนั่นแหละ <coughs> นั่นแหละแล้วมื้อแลงเพิ่นสิมีไลฟ์อิหยังหรือเปล่าเราก็ต่อท่ารุ่นรุ่นเนาะพี่น้องเนาะพ่อกันชัยไปเราไลฟ์ซุมื้อแล้วแม่นเราอยู่บ้านเราก็จั่งไลฟ์ครับมื้อคืนเราก็ไลฟ์นะครับเนาะคุณพี่ลมสวัสดีครับ หลายๆอย่างแหละครับอืม หลายสิ่งหลายอย่างคุณ พิทักษ์เมืองปทุมนะครับสวัสดีครับ มันเป็นสิ่งที่ การที่นางออกกำลังกายครับแต่กี้เพิ่นแล่นเนาะเดี๋ยวนี้มีลู่วิ่งนะครับมีลู่วิ่งแล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายอิหยังหลายๆอย่าง ซื้อพ่อเอกซื้อเป็ดไว้รอพ่อกานต์ชัยแล้วอืมเพิ่นสิอ่ำเป็ด เป็นตาแซ่บเนาะอ่ำเป็ดเนาะผัดหนัง ผัดหนังแล้วก็มาใส่แหมผัดหนังอ่ำอ่ำเลือดแหม บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องนะครับเออบ่ได้กินโดนแล้วนั่นแหละขอบคุณนะครับ สวัสดีเขยอุบลด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า การที่ออกกำลังกายนี่หนึ่งก็คือ บางบางเที่ยน้องก็บ่มีเวลาออกกำลังกายเนาะเขาอืมนั่นแหละพี่น้อง คุณเพชรสมรสวัสดีครับ บางเที่ยน้องบ่มีเวลาออกกำลังกายเด้พี่น้องเวลาเปิดฤดูกาลนี่น้อยมากที่น้องจะมีเวลาออกกำลังกายช่วงนี้ก็เพิ่นก็สิออกกำลังกายเพื่อหนึ่งก็คือนะครับ อิหยัง หนึ่งก็คือ การขยายปอดนะครับ การออกกำลังกายมันสิเฮ็ดให้ปอดแข็งแรงนะครับ การที่เราแบบร้องเพลงเสียงสูงเสียงหยังนี่ไปได้สุดแหมพี่น้องอามันมีมันก็หลายๆอย่างอะครับ มีมีมีประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ ที่ในสุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมแล้วก็ขยายปอดพร้อมให้ปอดแข็งแรงพร้อม การหลายๆคนที่เราหลายๆคนนักร้องหลายๆคนครับเห็นบ่เออเพิ่นสิออกกำลังกายเด้พี่น้องออกกำลังกายเพื่อบริหารปอดเพื่อให้ปอดแข็งแรงเพื่อเวลาเราขึ้นเสียงสูงเสียงหยังซี้ครับ แม่นเออ มีสุดไปจัดปัดเลยแหมพี่น้อง มันจะร้องแบบสบายๆแหมแต่ปอดเราแข็งแรงแหมคุณก็ยอดสวัสดีครับ เมื่อกี้ได้โดนยิง